เธอเธอไปอยู่ที่ไหนมา ผมเลยคิดได้ชักพาให้ฉันและเธอได้เจอกันสักที ในที่สุดก็ได้เจอ
นี่ทำอะไรเนี่ย
วันนี้ทานปีใหม่งั้นเหรอ สนุกดีนี่ ทำไมนายบอกแต่คนอื่นสมประกอบอยู่ฝ่ายเดียวล่ะ ทั้งที่ตัวเองก็มีพรสวรรค์เหมือนกัน แต่กลับเก็บมันไว้คนเดียวแบบนี้เนี่ยนะ
มึงพูดบ้าอะไรของมึงเนี่ย กูไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก
นายบอกคนอื่นจะยอมแพ้ไง แต่นายกลับดูถูกตัวเองแบบนี้ ไม่สมเป็นนายเลยอะ ส่งประกวดเถอะ เชื่อฉัน ฉันว่านายไม่มีทางแพ้ใครแน่นอน
ขอบใจนะ แต่เวลาที่มันจุ้นจ้านเรื่องของคนอื่นเนี่ย ไปส่งประกวดงานตัวเองเถอะ
ใครว่าฉันไม่ส่งล่ะ ขอบคุณนะ
อะไรของมึงเนี่ย ขอบคุณตัวเองเถอะ
ไม่หรอก นายต่างหากล่ะ ที่สมควรได้รับคำขอบคุณ ขอบคุณนะ นี่ ฉันให้ ฉันหวังว่าคงจะมีประโยชน์ สำหรับว่าที่นักเขียนอย่างนายนะ
ความจริงอะไรแบบนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะ สิ้นเปลืองเปล่าๆแต่ยังไงก็ ขอบคุณนะ
ไง รู้ผลหรือยัง เตรียมใบลาออกไว้แล้วใช่ไหม เพราะฉันก็เตรียมใบสมัครมหาวิทยาลัยใหม่ให้แกไว้แล้วเหมือนกัน
นี่พ่อหมายความว่าไงครับ พ่อจะบอกว่าพ่อรู้ผลประกวดแล้วงั้นเหรอ
ฉันก็ถามแกหน่อยเถอะ นี่แกไม่ได้ดูรายชื่อสปอนเซอร์หรือรายชื่อกรรมการก่อนส่งเข้าประกวดหรือไง
นี่หมายความว่ายังไงกันครับ อย่าบอกนะว่าพ่อเป็นสปอนเซอร์งานนี้
นั่นมันไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่ฉันจะสอนแกต่างหาก ทีนี้แกเห็นแล้วหรือยังล่ะว่าเงินมันมีอำนาจมากแค่ไหน และก็รู้ไว้ซะด้วย ว่าจะอีกกี่ปีนักดนตรีอย่างแกก็ไม่มีทางสู้นักธุรกิจแบบฉันได้หรอก แต่ก็หวังว่าแกจะไม่ผิดคำพูดที่แกให้ไว้นะ
ทำไมสภาพมันเป็นแบบเนี้ย เป็นอะไรมา
มีเรื่องนิดหน่อยอะ
มีเรื่องอะไรบอกกูได้นะ
เราว่า เราจะเลิกเล่นดนตรีแล้ววะ
อย่ามาโกหกกูซะยากเลย กูไม่เชื่อมึงหรอก
เราพูดจริง
นี่มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ไหนบอกว่ารักดนตรีมากไง
เราก็แค่อยากทำอะไรที่มีประโยชน์มากกว่านี้อะ อะไรที่เป็นอาชีพจริงๆได้อะ
หมายความว่าไงอาชีพจริงๆ นี่มึงจะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นี่แค่เล่นไปวันงั้นเหรอ
หรือไม่ใช่ล่ะ ในอนาคตเราไม่รู้ เมื่อจบไปเราจะได้เป็นศิลปินหรือเปล่า หรือแค่ เป็นนักดนตรีกระจอกกระจอก ที่แทบจะไม่มีเงินยาไส้
นี่มึงรู้ตัวป่ะว่ามึงพูดอะไรออกมา
รู้สิ ฉันรู้ว่าฉันกำลังพูดอะไรอยู่ แต่นายอะ รู้ตัวไหมกำลังทำอะไร
นี่มึงเป็นใครเนี่ย ตื่นสักทีเถอะ วิวที่กูรู้จัก ไม่มีทางที่จะทิ้งความฝันตัวเองง่ายแบบนี้ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
นายต่างหากที่ต้องตื่น ไม่มีวิวที่นายรู้จัก หรือวิวไหนๆทั้งนั้นแหละ มีแต่ฉัน ที่นั่งต่อหน้านายตอนนี้ เอาสิ อยากผิดหวัง หรืออยากอะไรก็เชิญเลย แต่รู้ไปด้วยนะ นายและฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จได้แน่นอน ไม่มีทาง เพราะอะไรรู้ไหม ฉันลองส่งผลงานประกวดตามที่นายบอก รู้ไหม ผลเป็นยังไง ตกรอบไงล่ะ
เพียงเพราะมึงล้มเหลวอะ ไม่ได้แปลว่ากูต้องล้มเหลวตามมึงนะ
ผิดแล้วล่ะ แม้แต่นายเองก็ล้มเหลว ไม่ต่างอะไรจากฉัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันก็แอบส่งผลงานของนายเหมือนกัน รู้ไหม ไม่มีใครหยิบของนายขึ้นมาอ่านเลยสักคน เพราะฉะนั้น ตื่นขึ้นมาอยู่กับโลกแห่งความจริงสักทีเถอะ เพราะว่าผลงานของนายอ่ะ มันก็ห่วย ไม่ต่างอะไรจากของฉันเลย
กูนี่ผิดหวังในตัวมึงจริงเลยนะ เพราะนอกจากมึงจะขี้แพ้แล้ว มึงยังน่าขยะแขยงมากกว่าไอ้พวกขี้แพ้ไหนๆที่กูเคยเจอขึ้นมาอีก มึงไสหัวออกไปจากห้องกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป
เรามาทำอีกครั้งกันเถอะ ตามหาคนนั้นให้เจอ แล้วเจ้าจะได้กลิ่นอีกครั้ง
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับผลงานของนักเขียนหนุ่มชื่อดังของเรานะคะ และเขาเนี่ยก็ยังได้ถ่ายทำมินิซีรีส์ไปหมาดๆด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ล่าสุดนะคะเขาก็ได้ออกหนังสือเล่มใหม่มาด้วย ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีความน่าตื่นเต้นน่าค้นหาน่าอ่านมากๆเลยค่ะทุกคน หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าปณิธานปีใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ยังไงก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณออกัสขึ้นมาบนเวทีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณออกัสเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีคำถาม ดิฉันก็มีคำถามค่ะและเตรียมมาจากบ้านด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันจะถามแทนทุกคนเองนะคะ งั้นเราก็มาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ คุณออกัสรู้สึกยังไงคะกับกระแสหนังสือในปัจจุบันคะคุณออกัส
ก็รู้สึกขอบคุณนักอ่านทุกคนมากครับ ที่ให้ความสนใจกับหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ปณิธานปีใหม่มันเป็นหนังสือแนว Coming of Age นะครับ ก็คือ เป็นหนังสือที่ก้าวข้ามผ่านวัยวัยหนึ่งในชีวิตของเรา ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความสนใจ แล้วก็ คาดหวังครับว่าทุกคนที่ได้อ่านจะได้เติบโตไปพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ ได้อะไรสักอย่างที่มันมาจากหนังสือเล่มนี้อะฮะ ได้เติบโตไปพร้อมกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ก้าวข้ามผ่านวัย ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด แต่ก็ มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นครับ
ว้าว Amazing ทัดใจมากเลยนะคะทุกคน ค่ะแล้วคุณออกัสเนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไงในการแต่งหนังสือเล่มนี้คะ
คือแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอรรถปัญญาใช่ไหมคะ
ครับ
จากสำนักพิมพ์อักษรฟุ้งนะคะ คือเราเห็นผลงานของคุณที่ส่งเข้ามานะคะ ทางเราสนใจที่จะตีพิมพ์ผลงานเรื่องนี้นะคะ ไม่ทราบว่าคุณอรรถปัญญาสะดวกจะเข้ามาคุยกันวันไหนดีคะ
เออ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ
เอ้าออกัสมานี่เร็ว
พี่จีครับ พี่จีพอจะเห็นผู้ชายที่ชอบมาทำเสียงดังในห้องสมุดเราไหมครับ
ก็พี่จะพูดเรื่องนี้กับเราพอดีเลย เมื่อกี้เข้ามาหาพี่ แล้วเขาก็ฝากของมาให้ออกัสด้วยนะ
แล้วเขาได้บอกไหมครับว่าเขาจะไปไหน
ไม่นะ เข้ามาแค่นี้แล้วเขาก็ไปเลย
ขอบคุณครับ ครับพี่ปุณตอนนี้ผมอยู่ลานจอดรถแล้วครับ ครับอืมแล้วพี่ปุณอยู่ตรงไหนครับ
I just want to see your smile.
วิว กลับกันเถอะ เมื่อกี้แม่เราโทรมา บอกว่าลูกร้องไห้ใหญ่เลย สงสัยคิดถึงพ่อแม่อะ
เอ่อ คือ
ไม่สงสารลูกบ้างไง ลูกคงคิดถึงเราจะแย่แล้วนะปะ
โอเค งั้นกลับก็ได้
ออกัส มาเร็วรถมาแล้ว มามาไปจากลายเซ็นต่อเร็ว มาเร็วๆเขาเรียกเขารอแล้วมา เร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว
สำนักวิทยาบริการ จุดเริ่มต้นของความฝัน ความรัก และช่วงชีวิตหนึ่งของเราทั้งสองคนเกิดขึ้นที่นั่น และในขณะเดียวกัน มันก็จบลงที่นั่น แต่ผมยังคงคิดถึงวันคืนเหล่านั้น แม้ว่าในวันนี้ มันจะดีกว่าวันนั้นก็ตาม
เพลงนี้ฉันเขียนให้เธอไม่รู้ว่าเธอได้ฟังหรือเปล่าเธอไปเจอรักไหมที่ดีฉันเองก็พอได้ข่าวและเธอได้ยินหรือเปล่าเสียงใจของฉันที่ร้องเรียกหา แต่ฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันนั้นไม่สามารถจะย้อนเวลา ดึงเธอกลับมารักมันเป็นความผิดฉันฉันจมความผิดหวังซ้ำเติมความเจ็บช้ำฉันเพิ่งมารู้สึก ในวันที่เธอไม่รู้สึกรักฉันถึงแม้ว่าฉันไม่ดีสักอย่างก็ตังไม่มีสักบาทแต่เธอก็รักฉันเหมือนกับวันที่ผ่านมาขอบคุณที่เข้ามาสุดท้ายก็จากลา อย่างน้อยมันก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันก็เคยมีความรักถึงแม้ว่ามันจะจบแบบนี้ก็พอเข้าใจเป็นเพราะฉันเพราะฉันไม่มีเวลาให้เธอ วันวันๆฉันทำแต่เพลงแต่เพลงเพลงนี้ฉันทำมันมาเพื่อเธอ I'ma get her again ใจกูไม่จมกับเพนก็เท่านั้นเองชัดเจนนางฟ้ามันไม่คู่ควรกับนักเลงโอเค ตอนนี้ร่างกายมันเซ ความเมาบรรเทาผมที ช่วยผมออกจากจุดนี้ ในทุกๆคำที่เธอเสียฉันยังจำได้ดีถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยู่ตรงนี้ทุกๆภาพการกระทำของสองเรามันยังคงวนเวียนย้ำเตือนฉันอยู่แบบนี้ฉันปล่อยความเจ็บปวดลอยไปกับความเธอจะให้เธอกลับมารักคนอย่างฉัน